เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมNUTNGaนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Pixel Piece เช่นเคยเลยนะครับ วันนี้ฮะ โอ้โห ผมตื่นมาแบบว่าน้องๆทักกันเข้ามาเยอะมาก พี่เกมอัปเดตแล้ว พี่เกมอัปเดตแล้ว พี่อัปเดตเกมให้หน่อย พี่สรุปอัปเดตให้หน่อย พี่ทำคลิปออกให้หน่อย ได้เลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับ จะลงให้อย่างเร็วที่สุดไม่น่าจะเกินหกโมงเย็นนะครับผม อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตกันนะครับผมหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วล่ะ ก็วันนี้ครับจะยังไม่พาไปดูนั่นดูนี่เนาะก็คือวันนี้เราจะมาคุยกันก่อนว่าอัปเดตนี้มีอะไรเข้ามาบ้าง แอดมินทำการแก้ไขอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มี spoil อัปเดตหน้าให้ด้วยเออดูให้จบคลิปนะอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับอัปเดตแรกเลยนะครับที่พบก็คือปัจจุบันตัวเจ้าทะเลนะครับกลับมาแล้วเนาะแล้วก็ตัวบอสลิงกลับมาแล้วเรียบร้อยนะครับน้องๆสามารถไปทำฮาคิกันได้ปกติแล้วนะเออแล้วก็ไปฟาร์มเจ้าทะเลหาดาบหาอะไรกันได้ตามปกติแล้วนะครับผมส่วนที่สองในส่วนของตัวเลเวลครับนี่เลย ตรงนี้เห็นไหมถ้าสังเกตก็คือจะเห็นว่าผมอยู่ที่ห้าร้อยเก้าแล้วก็คือปัจจุบันเขาปลด max level ให้แล้วเรียบร้อยนะครับอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบเนาะก็รีบไปฟาร์มกัน skill กับ damage มันจะได้แรงๆยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมอ่าตัวอัปเดตที่สองเนาะในส่วนอัปเดตที่สามนะครับทำการปรับ damage ดาบเออทั้งหมดก็น่าจะมีสี่เล่มเท่าที่ผมเจอณตอนนี้เลยมีดาบสี่เล่มที่ damage แรงขึ้นเล่มอื่นยังไม่ได้ test เพราะว่าพี่ test แค่เล่มหลักๆที่น้องๆจะใช้กันจะมีตัวดาบเจ้าทะเลจะมีตัวซังไดนะครับสี่เล่มหมายถึงว่าเจ้าทะเลเนี่ยปรับ damage ทั้งสามเล่มเลยนะเออปรับทั้งสามเล่มเลยตอนนี้ปัจจุบันคือ damage เจ้าทะเลเนี่ยดาบเจ้าทะเลเนี่ยไม่เท่ากันแล้วนะครับใครมีสีแดงใครมีสีฟ้าบอกเลยว่าแม่งโคตรโหดโคตรเก่งนะฮะเออเดี๋ยวพี่จะต้องไปฟาร์มหามาใช้มั่งละดาบทรงซังดงซังใดอะไรไม่ใช้แล้วเดี๋ยวจะกลับไปใช้เจ้าทะเลละแต่ว่าคนที่มีซังใดนะครับผมบอกเลยว่านี่คือข่าวดีที่สุดสำหรับคุณนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต reset character แป๊บหนึ่งหน้า ยู ไอ น่าจะ bug นะครับนะแก้ทุกอย่างยกเว้น bug หน้า ยู ไอ กูยังชอบ หน้าเปิด Inventory เนี่ยดีจริงอ่ะมาดูกันในส่วนของตัวดาบซังไดเดี๋ยวพี่ test damage ให้ดูเลยนะครับว่ามันดีขึ้นแค่ไหนใครมีคลิปนี้ผมบอกเลยว่าเตรียมยิ้มนะครับยิ้มรอได้เลยใครมีซังไดแล้วจากคลิปที่พี่สอนฟาร์มเพราะว่ามันแทบน่าจะ drop ร้อยเปอร์ฮะทุกคนได้กันจากคลิปนั้นอื้อเลยใครยังไม่ดูรีบไปดูนะครับ มาดูกันนะว่ามันแรงขึ้นแค่ไหนนะครับ โป้ง หกร้อยเก้าสิบเจ็ด เรียบร้อยฮะ แรงเท่าโยรุเลย ตอนแรก สี่ร้อยสิบแปด ปัจจุบัน หกร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดาบซังไดถูก buff ขึ้นมาให้เก่งเทียบเท่าโยรุเรียบร้อยแล้ว ใครที่มีเฮได้เลย เฮเลยนะ เพราะว่าข้อหนึ่ง ดาบนี้ประโยชน์เยอะกว่า ข้อสอง skill เยอะกว่า และข้อสาม หาง่ายกว่า เออ ใครมีที่ผมบอกเลยว่าโคตรตึงนะฮะ skill มากกว่าโยรุเนาะ ใช้ได้หลากหลายด้วย อย่าง skill เนี้ยก็รีไว เอ้าเชียโดนปรับเรื่องการ cooldown แล้ว อ่ะจบแล้ว รีไม่ไหวแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย shot feel กูจัด อ่ะดู X กัน อ่ะเห็นไหม X ก็มีพุ่งนะครับ C ก็เป็น skill วงกว้าง ถ้าเป็นโยรุเนี่ยจะมีแค่ Z เนาะ เหมือนคลิปที่รีวิวกันไป อ่า จะมีแค่ Z แล้วก็ท่านี้ที่เอาไปอัปเกรดแค่นั้นเองนะครับ พูดง่ายๆว่าปัจจุบันคือดาบซังไดค่อนข้างเก่งเลยแหละ เพราะว่า damage มันเท่าโยรุเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครมีก็ดีใจด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็หาต่อไปนะ สู้ๆ อย่าเพิ่งท้อ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นนะ ประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้เลย มันอยู่ที่ไอ้นี่เลยพระเอกของเรา ดาบเจ้าทะเลฮะที่โคตรจะหล่อเท่เล่มนี้นะครับ ปัจจุบันครับ ดาบตัวนี้พี่ไปหา damage คร่าวๆมาให้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้หามาตีให้ดูแบบเป็นเล่มต่อเล่มเนาะอ่ะแต่ว่ามีน้องๆเขามาบอกผมนี่ ผมสรุปมาให้แล้ว buff damage บอสครับ ดาบบอสเนาะ สีเขียวเนี่ย ถ้าไม่เคลือบฮาคิ จะตีอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เลยนะครับ ส่วนสีฟ้าจะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ เชี่ย ดาบบอสตัวสีฟ้าใครมีดีใจด้วยนะ ก่อนหน้านี้ออกคนมีกันเพียบเลย เพราะว่าบอสเจ้ามัน bug เนาะ ใครมีผมดีใจด้วยนะ ดาบฟ้าอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ damage เลย เทียบเทียบเกือบเท่าดาบโยรุอะเออ แล้วก็ดาบแดง สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ โอ้โห ข่าวดีสำหรับสายฟรีสายหาดาบบอส ผมบอกเลย buff ตรงนี้มายิ้มกันเป็นแถวนะครับผม อัปเดตต่อมานะครับ อ่ะ เรื่องดาบหมดแล้วเนาะ ที่ผมรู้มาจะมีประมาณนี้ เรื่องต่อมาจะคือเพิ่มโหมด เอ เอฟ เค ครับ นี่เลยตามนี้เลย Every thirty minutes in this screen นะครับ will give you the following reward below. If you get berry, it will go to your first character slot ก็คืออย่างนี้ครับ ทุกๆ สามสิบ นาทีนะครับ ที่เรา เอ เอฟ เค อยู่หน้านี้นะครับ ระบบจะทำการให้รางวัลคุณนะครับ จะมีในสองตัวเบรีกับตัว spin นะครับ ทุกๆ สามสิบ นาทีจะได้อย่างละหนึ่ง ได้ spin หนึ่ง ได้เบรีหนึ่งร้อยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ทุกอย่างจะถูก give ไปที่ character แรก สล็อตแรกของคุณเท่านั้น สมมุติใครสร้างตัวสล็อตที่สองก็คือจะไม่ได้ในส่วนนี้เนาะ จะได้แค่ตัวแรกของสล็อตเรา อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ แปลให้แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า โอเคเนาะ ส่วนอัปเดตก็ประมาณนี้นะที่ผมสรุปได้มา อ๋อ นี่นี่นี่มีนี่ด้วย เราสามารถเปลี่ยนฝั่งได้แล้วนะ เออ นี่ สามารถไปเข้า Pirate ไม่ก็ Marine ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นการ พี วี พี ดุเดือดเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ เพราะตอนนี้มีการโยกย้ายฝั่งเข้ามาแล้วนะ ใครอยากเป็นตำรวจอ่ะใครอยากเป็นทหารเรือ ใครอยากเป็นโจรสลัดก็ ไปเลือกกันมาดีๆนะ แต่พี่ เป็นโจรปล้นใจน้อง
ยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้และแม้ทอนโนไว้ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้น
<laughs> พอพอพอว่ามันไม่เข้ากับกูเลย อ่ะ มา เดี๋ยวมาดูในส่วนต่อไปกันนะครับ จะเป็นในส่วนของตัว ตรงนี้ผมโอ้น้องๆในดิสผมน่ารักมากเลยนะทุกคนเนี่ย นะ น้องๆในดิสช่วยกันหาข้อมูลมาให้ผมเนาะพี่ผมหาอัปเดตมาให้พี่แล้ว พี่ผมแปลไทยมาให้ด้วยเนี่ย พี่เอาไปทำคลิปเลย อ่ะ ขอบคุณนะครับ น้องๆทุกคนเลยเนาะที่มาช่วยกัน โอ้โห น่ารักจริงๆ ตื่นมาข้อมูลพร้อมทำคลิปมากอะหาเพิ่มไม่เหนื่อยเลยนะ ได้น้องๆช่วยไว้เยอะเลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีเนาะคร่าวๆ ตรงนี้ครับจะเป็นในส่วนของการปรับสมดุลนะครับ การทำความเสียหายมอนเนาะ อ่า แล้วก็มีระบบ quest ที่แนะนำเพื่อใช้เข็มทิศก็คือตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีเข็มทิศขึ้นมา เวลาเรารับ quest มั้งไม่แน่ใจอะ่ะ เดี๋ยวลองรับดูสิ มันใช้ได้หรือยัง ไหนอะ มีเหรอ มีหรือเปล่า ก็ไม่มีนี่ หรือว่าบั๊กอีกแล้วอะ อืม เนี่ย มันไม่มีนะ ยังไม่เห็นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูส่วนต่อไปกันเลยนะครับ อัปเดตต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของนี่เลย นำสิ่งล้าหลังออกจากแผนที่ อันนี้ไม่รู้เขาเอาอะไรออกเนาะ ก็ช่างเขาไม่เกี่ยวกับเรานะครับ แล้วก็นี่ปรับ damage คาตานะเจ้าทะเล ผมสรุปให้แล้วนะครับ เพิ่มระบบเครื่องหมายในภารกิจที่แนะนำอันนี้ไม่ชัวร์ยังไม่เห็นนะครับ เข้ามาแล้วยังไม่เจอ เพิ่มการ ปิดเสียงดนตรีสำหรับโซนภูมิภาค แล้วก็แก้ไขบั๊ก ของผลพาวๆท่ามันช็อต มันช็อตเหรอ ไอ้ท่าต่อยรัวๆแน่เลย แต่ผมใช้แล้วก็ไม่เป็นนะ ปกติ เพิ่มมาตราวัดระยะทางอันนี้ช่างมันไม่เกี่ยวกับเรา quest แนะนำสิ่งที่ใช้ระยะทางคำโอ้ช่างมันไม่เกี่ยวกับเรา อ่านี่เลยแก้ไขปัญหาสีฮาคิ นี่แหละ อันนี้แหละที่ก่อนหน้านี้มันมีบั๊กเขาเลยเอาตัวบอสลิงออกเนาะ ปัจจุบันก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ เข้าไปทำกันได้แล้วเนาะ อ่ะ ลดความเสียหายครึ่งหนึ่งของอาวุธหายากเหรอ ใช่เหรอ เท่าที่กูดูมานี่คือ บัฟไม่พักเลยนะ แรงขึ้นแม่งทุกเล่มเลยฮัลโหล จริงปะเนี่ย <laughs> แปลไทยผิดปะวะ อ่ะ มาดูข้อต่อไปแก้ไขข้อผิดพลาด อ่ะ ฝั่งไคเอลสำหรับ เอ เอฟ เค อันนี้ไม่เกี่ยวเรานะครับ แก้ไข shark pool ไม่เกี่ยวกับเรานะ มันเป็นระบบภายในของระบบอะเราเราไม่เกี่ยวอยู่แล้ว ไม่เกี่ยวกับการเล่นเรา แล้วก็แก้ไขการวางเรือผิดพลาด อันนี้ผมก็ไม่เคยเจอนะครับ อ่ะ สุดท้ายนะครับ จะเป็นในส่วนของการ buff และการ nerf ผลต่างๆนะครับ อันเนี้ยทางฝรั่งน่าจะไปลงความเห็นอะไรกันไว้สักอย่างนี่แหละ แล้วเขาก็ทำตามเม้นของทางชาวยุโรปเนาะ เพราะว่าเกมเนี้ยอ่าเปิดอยู่ทางโซนยุโรปเลยทำให้คนไทยส่วนใหญ่เล่นแล้ว lag คนเอเชียเลยเล่นน้อย เออเนี่ยเป็นเหตุผลที่ใครเล่นแล้ว lag ใครเล่นแล้วอะไรอะเนาะ แต่ผมมาแจกเซิร์ฟวีไว้ให้ละ ใครที่ฟาร์มเซิร์ฟวีก็จะไม่ lag เนาะ อ่า อยู่คลิปเก่าเนาะ ตามไปดูกันได้ โอเค มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ศัตรูและบอสทั้งหมดนะครับ มีการเปลี่ยนแปลง เอช พี และความเสียหายนะ อันนี้ต้องไปลองกันดูเนาะ เดี๋ยวผมอาจจะมาโชว์อีกที ไม่รู้ว่าจะได้ดูกันไหมนะครับ เพราะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่เห็นน้องๆเขาบอกว่าเลือดบอสกับเลือดลิงก็เท่ากับเท่าเหมือนเดิมเลยนะ ผมเลยไม่รู้ว่าเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยอาจจะเพิ่ม damage ที่ทำกับเราหรืออะไรหรือเปล่านะครับ อ่ะ ไปดูข้อต่อไปกัน Smoke Blow นะครับ ของผล Smoke Smoke ทำการ buff เหรอ อ๋อ ทำการ buff ท่า Smoke Blow นะครับ แต่ว่าถ้า Smoke Storm เนี่ยโดน nerf damage เล็กน้อยนะ เออ ใครที่ใช้ผลควันอยู่ก็ทำใจนะครับ <laughs> ไอ้ท่าต่อยรัวๆ เอ้ย ไอ้ท่าต่อยของเราเนี่ยมันจะแรงขึ้นก็จริง ต่อยไอ้ต่อยแบบหมัดเดียวนะ แบบโป้งเดียวนะ เออ แรงขึ้นแต่ว่า nerf ulti เลย โอ้ เสียดายมาก แล้วก็ผลไฟนะครับ จะบินเร็วขึ้นแต่ใช้ stamina มากขึ้นเช่นกัน แล้วก็ทำการ nerf ulti ของผลไฟ ไอ้ท่าที่เหมือนชาร์จบอลกิงกิไว้บนหัว เออ มัน nerf เนาะ nerf damage แล้วก็ แล้วก็ buff cooldown buff cooldown แปลว่า buff ให้นานขึ้นหรือน้อยลงวะ <laughs> เออ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ยังไม่มีเนาะ อ่ะ มาดูอันต่อไป ผลพาวช็อค ช็อคเลสและพาวสแตมเอ้ย นี่มันทุก skill เลยปะเนี่ย ปรับปรุงความเสียหายเหรอ เดี๋ยว ถ้าไม่เขียนว่า buff มึงก็คง nerf ปะเนี่ย โอ้โห แล้วผลโปรดผมด้วย สุดท้ายนะครับ ผลกิโล nerf การเคลื่อนไหวเล็กน้อย เท่านั้นเอง จบ ประมาณนี้นะครับ สรุปอัปเดตนี้เนาะ ก็จะมีประมาณนี้เลย แต่ขออนุญาตลองนิดนึงนิดนึง มึง nerf เหรอ ไอ้เหี้ยเหลือเก้าสามหรอทำจริง อุ้ย เบาไป เสีย ซีต่อยได้แค่นี้ไอ้ ulti กูแล้วนะ ไอ้เหี้ยเหลือพันเดียว โอ้ nerf หมดเลย พี่ชาย พี่มา nerf ผลผมทำไม จบแล้วท่านผู้ชม ใครมีผลหมีผมขอแสดงความไว้อาลัยด้วย หนึ่งแสนสองหมื่น บาทของคุณตรงนี้ไม่คุ้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทไม่คุ้มแล้วนะ เปลี่ยนไปใช้ผลอื่นกันนะครับ แนะนำให้ใช้ผลที่บินได้เนาะ เพื่อความสะดวกในการเดินทาง แล้วก็ประโยชน์อย่างอื่นอีกมากมาย แต่ผมพูดเลยว่าผมผิดหวังมาก มึง nerf หมีไม่เหลือเลย เนี่ยเมื่อก่อนนะต่อยสามสี่ร้อยเนี่ยท่านี้แม่งเหลือเก้าสิบ มันอาจจะเป็นเพราะว่าผมอัพตัวนี้ไม่ไม่เยอะด้วย แต่แต่ผมมองว่านะ ผมมองว่ามันก็น่าจะได้แรงกว่านี้ปะวะ บ้าบอมากเลย เออเดี๋ยวผมอัปเดตเพิ่มนิดนึง ในส่วนตัวดาบเจ้าทะเลที่ผมบอกกับไอตัว damage ไอเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตลองอัพไอนี่แป๊บนึงนะ ผมยังเวลไม่ตันไงว่ามันจะเพิ่มหรือเปล่าอ่ะสักยี่สิบว่าโอ๊ยโอ้โหมึงจะต่อยกูตายมึงต่อยแรงจังอะเบรดอ่ะเพิ่มดิอ๋อเบรกก็ยังเพิ่มไม่ได้เหรอแล้วพอยที่เพิ่มมาคือให้เอาไปเพิ่มอย่างอื่นเหรอไปเพิ่มฟุตงี้เหรอเอ้าเพิ่มไม่ได้จริงปะเพิ่มไม่ได้เอาไปเพิ่มฟุตเหรออ่าสวยเลยทีนี้มึงตันหมดทุกท่าโอเคเท่ากับว่าตัวดาบผมรีวิวถูกแล้วเนาะ damage ก็จะอยู่ base เท่าเดิมเลยยังไม่เพิ่มโอ้ผมก็นึกว่าจะปลดอ่า max damage ซะอีกนะฮะโอเคสรุปก็คือได้แต้มมาก็เก็บไว้หรือไม่ก็เอาไปอัพผลเล่นกันได้ก่อนเนาะรออัปเดตอื่นมาที่มันจะปลดให้ตรงนี้ไปได้มากกว่านี้นะครับอ่ะสรุปทั้งหมดอัปเดตก็จะมีประมาณนี้เลยโอ้โหมึง nerf หมีกูจบแล้วจบแล้วอ่ะสำหรับสรุปอัปเดตทั้งหมดวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตัวหนังสือ list สรุปให้ทีบนหน้าจอนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่มาดูสุดท้ายนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับน่าจะหมดแล้วล่ะผมไม่น่าจะลืมอะไรแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจดวงเล็กๆให้พี่ด้วยตอนนี้พี่ happy มากเลยนะครับหลังจากเมื่อวานที่ครบ สี่ร้อย Subscriber นะครับก็มีน้องๆแห่มาอวยพรกันเยอะเลยโอ้ผมปลื้มใจมากไม่คิดว่าจะมีคนชอบผมขนาดนี้หรือว่ามีคนแบบมาติดตามช่องผมเยอะขนาดนี้เนาะมันเป็นความปลื้มปลื้มใจจริงๆของช่องเล็กๆช่องนี้ที่ค่อยๆโตขึ้นนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ทำให้ผมมีวันนี้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบายจ้าเฮ้ยเดี๋ยวไอ้หนุ่มว่าจะไม่ลืมไม่ลืมลืมจนได้ผมลืม spoil อัปเดตต่อไปนะฮะโอ้โหมัวแต่ ซึ้งเรื่อง Subscriber แหมบ้าเอ้ยอ่ะอัปเดตต่อไปนะครับเร็วๆนี้หรือไม่เร็วๆนี้วะอ่ะเอาเป็นว่าอัปเดตต่อไปมี spoil ออกมาจากทางแอดมินนะครับสำหรับใครที่เล่นสายผลนะฮะฟังให้ดีเลย ผลแสงกำลังจะเข้ามาเอออาจจะมาเปลี่ยน meta นี้หรือเปล่า meta ดาบจะกลายเป็น meta ผลหรือเปล่าต้องมาดูกันนะครับในส่วนของตัวอัปเดตตรงนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าจะมาเมื่อไหร่แต่เขาบอกมาเลยว่าผลแสงเข้าแน่นอนนะครับรอกันได้เลยนะครับเก็บตังค์รอได้เลยเนาะโอเคหมดแล้วไปจริงๆละบ๊ายบายจ้า